สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆให้ทุกๆท่านนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะข้างหลังอาจารย์เนี่ยนะครับประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันละสองรอบนะครับรอบเช้าคือรอบนี้นะครับเก้าโมงครึ่งนะครับรู้ผลนะแล้วรอบบ่ายก็บ่ายโมงครึ่งรู้ผลนะครับวันละสองรอบเท่านั้นนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะวันนี้ก็เป็นวันพุธแล้วนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะเตรียมตัวจดเลยนะครับรอบเช้านะหนึ่งสองสามนะครับเน้นที่หนึ่งกับสองรองสามนะรูดวิ่งบนเลยก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับหนึ่งสองสามนะครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับเจ็ดแปด หนึ่งหกหกหนึ่ง เจ็ดไปนะครับเจ็ดไปนะ อ่า อ่าเจ็ดไปนะครับเจ็ดไปเลยครับ เจ็ดพันเนาะอืมครับ หนึ่งสองสามนะครับเน้นที่หนึ่งกับสองนะครับรูดวิ่งเน้นที่หนึ่งนะสองสองนะครับเน้นบนนะเน้นบนนะครับกันล่างนะครับประมาณนี้สำหรับคนที่จะรูดนะรูดบนเลยก็ได้สามสองหนึ่งสองสามสามตัว ครับประมาณห้าสิบเจ็ดชุดนะอืมห้าสิบเจ็ดชุด บนล่างถ้าถ้าบนล่างด้วยไม่ได้นะอย่ารูดบนรูดล่างนะครับบอกไว้ก่อนนะหนึ่งสองสามไปรูดทั้งบนทั้งล่างไม่ได้เด็ดขาดนะครับถ้าจะรูดบนรูดล่างต้องเอาสองตัวสองตัวมันยังได้กำไรน้อยอยู่ถ้าได้หนึ่งตัวยิ่งดีรูดบนรูดล่างนะชอบตัวไหนก็เลือกไปจัดนะครับมีความเสี่ยงสูงนะให้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับตามนี้เนาะดูไม่ทันก็เอามือแตะวิดีโอพักไว้นะครับส่วนชอบไปนำไปใช้ครับโชคดีครับสวัสดีครับ